ค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันค่ะ วันนี้ป้าพรพามาชมดอกไม้นะคะ สวยๆดูแล้วสบายตามากเลยนะคะตอนนี้นะคะเห็นไหมคะใครรู้จักบ้างคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมบางท่านอาจจะรู้จักนะคะว่านี่คือดอกอะไรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมบางท่านใดยังไม่รู้จักป้าพรจะเฉลยว่าดอกนี้คือดอกหิรัญญิการ์นะคะหิรัญญิการ์เป็นดอกไม้ โอ้ดอกใหญ่มากนะคะสีขาวสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ นี่เห็นไหมคะ เวลาช่วงที่เขาออกดอกนะคะเขาจะออกดอกดอกเขาก็จะเป็นพวงเป็นช่ออย่างเงี้ยนะคะช่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางดอกมันจะแห้งบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะ ป้าพรปลูกไว้ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็เขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะคุณผู้ชมกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะคุณผู้ชมคะ นี่คือดอกหิรัญญิการ์ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะก็คือปลูกไว้ก็สวยนะคะเพราะว่าดอกเขาจะเป็นดอกใหญ่แล้วก็ออกมานี่แบบว่าจัดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ป้าพรทำร้านให้เขานะคะเนี่ย เห็นไหมคะอันนี้คือข้างด้านใต้ นะคะเขาก็จะแผ่กิ่งก้านสาขามากมายเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ แต่ว่า บางช่วงนะคะจะมีข้อเสียนิดนึงบางช่วงเนี่ยเขาจะทิ้งใบก่อนที่เขาจะออกดอกนะคะเขาจะทิ้งใบโอ้โหมีงานทำทุกวันค่ะคุณผู้ชม กวาดใบทิ้งนะคะมีงานทำทุกวัน <laughs> แต่ว่าคือเขาจะออกดอกปีละแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะปีละครั้งเดียวนะคะช่วงเนี้ยช่วงประมาณ กุมภานะคะมกรากุมภามีนาอยู่ประมาณนี้นะคะก็คือจะออกดอกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ใบเขาก็จะใหญ่นะคะคุณผู้ชมเนี่ย ใบเขาก็จะลื่นๆนะคะใหญ่ๆแล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ของหิรัญญิการ์นะคะก็คือการเพาะเมล็ดนะคะแล้วก็ ตอนได้ค่ะคุณผู้ชมตอนได้แล้วก็ ปักชำได้นะคะ ก็คุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะไปเจอที่ไหนนะคะแล้วก็สนใจที่อยากจะเอามาปลูกบ้างก็ขอ ตัดกิ่งมาก็ได้ค่ะขอตัดกิ่งมาแล้วก็เอามาชำได้นะคะ แล้วก็ถ้าเขามีเมล็ดนะคะลูกเขานะคะแต่ก่อนที่จะเป็นเมล็ดเนี่ยเขาจะออกลูกใช่ไหมลูกเหมือนลูกมะละกอเลยคุณผู้ชมนั่นน่ะในนั้นมันจะมีเมล็ดและเราก็สามารถที่จะเอามาเพาะได้นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะป้าพรมีแบ่งจำหน่ายนะคะทั้งเมล็ดแล้วก็ทั้งกิ่งสดไปชำเองนะคะคุณผู้ชมคะสนใจติดต่อได้นะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็เยอะแยะเลยค่ะนี่ เนี่ย ก็ดอกไหนออกก่อนก็จะเริ่มเหี่ยวไปคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวป้าพรจะไล่ให้ดูว่าเมล็ดเนี่ยเขาหล่นมาใต้ต้นนะคะแล้วเขาก็ขึ้นเองเนี่ย อันนี้เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่อันนี้นะคะนี่ ไล่ลงมาข้างล่างนะคะนี่ นี่นะคะไล่ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวไล่ให้ดูว่าเขาขึ้นเองค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะนะคะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ขึ้นเองนะคะคุณผู้ชมนี่ ต้นนี้ขึ้นเอง ขึ้นเองแล้วก็เขาก็จะเลื้อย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 ตรงนี้มันจะเป็นต้นนางกวักด้วยก็จะยุ่งนิดนึงนะคะเลื้อยขึ้นมานี่ เลื้อยขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะไป รวมกับต้นแม่เขาด้านบนแล้วค่ะนี่อันนี้คือเมล็ดที่ร่วงขึ้นร่วงลงมาแล้วก็ขึ้นเองนะคะคุณผู้ชมคะ ก็การเพาะเมล็ดก็ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าเมล็ดเขาแข็งนะคะคุณผู้ชม เมล็ดเขาจะแข็งออกแข็งแข็งก็จะ นานหน่อยกว่าจะงอกนะคะแต่นี้เขาก็ร่วงขึ้นมาข้างล่างแล้วเรารดน้ำต้นไม้อะไรๆทุกวันเนี่ย เขาก็ขึ้นเองนะคะการชำก็ไม่ยากค่ะชำเหมือนกิ่งชำทั่วไป อันนี้เป็นโอ้โห กิ่งก้านเขาเยอะมากนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม แล้วก็นี่คือต้น เดี๋ยวจะไล่ต้นให้ดูนะคะต้นเขาก็ประมาณแขนนะคะ เนี่ยก็ไม่ได้อ้วนมากมายอะไรนะคะ ต้นนี้ปลูกไว้น่าจะประมาณสัก 5-6 ปีได้น่าจะโดยประมาณนะคะประมาณเนี้ย แล้วก็ ให้เป็นร่มเงาค่ะให้เป็นร่มเงาเวลาเราชำต้นไม้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเวลาเราชำต้นไม้เนี่ย ก็อาศัยร่มเงาตรงหิรัญญิการ์นี่แหละใช้ได้แล้วเวลาออกดอกดอกก็จะหอมอ่อนๆดอกเขาสวยค่ะทีแรกว่าจะโค่นทิ้งแล้วแหละแต่ว่าดอกสวยก็เลยเสียดายนะคะโอเคนะคะคุณผู้ชมนี่คือหิรัญญิการ์นะคะใครที่ยังไม่รู้จักนะคะก็นี่เลยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ดอกเขาจะใหญ่ แล้วก็มีสีขาวสะอาดมากนี่ นี่ค่ะ แล้วก็ให้ดูดอกนี้นี่ชัดๆเลย เห็นไหมคะสวยมาก กลิ่นหอมๆอ่อนๆนะคะ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมคะขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมหิรัญญิการ์ด้วยกันขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะคลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ